ยอมใจ ตูนวิ่งมาราธอนในบ้าน สี่สิบสาม กิโล จนต้องมอบเหรียญให้ นอกจากจะเสียงดีมีเอกลักษณ์ขวัญใจสาวๆแล้ว สำหรับตูนบอดี้สแลมเขาก็ยังมีใจรักในการวิ่งมาราธอน ที่ผ่านมาหลังจากวางไมค์ร้องเพลงสักพัก ก็เข้าวงการฝึกซ้อมวิ่ง ลงสนามวิ่งจริงจัง จนเกิดเรื่องราวที่น่าประทับใจในการวิ่งเพื่อหาเงินช่วยเหลือโรงพยาบาลต่างๆ ซื้อเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์มอบเงิน จนเป็นที่รู้จักขวัญใจรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ทุกภาคถึงแม้ว่าช่วงนี้หนุ่มตูนจะออกไปวิ่งนอกบ้านไม่ได้เพราะพิษโควิด สิบเก้า ก็ขอวิ่งบนลู่วิ่งแบบมาราธอนในบ้านที่ใช้เวลาวิ่งไปทั้งหมด สี่ชั่วโมง ยี่สิบ นาที ระยะทาง สี่สิบสาม กิโลเมตร ยอมในความรักการวิ่งจริงๆค่ะ จนหวานใจก้อยถึงกับมอบเหรียญให้กันไปเลย